รู้หรือไม่เมื่อปี 1914 ทหารอังกฤษกับทหารเยอรมัน เคยวางปืนเลิกยิงกันแล้วมาเตะบอลแทน ย้อนไปปี 1914 ช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากทหารเยอรมัน พยายามบุกเข้าฝรั่งเศส แต่โดนตอบโต้จากทหารฝรั่งเศส แล้วก็อังกฤษจนทหารเยอรมันเนี่ยต้องถอยมาตั้งรับที่เทือกเขาไอซ์วัลลีโดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็พยายามรุกคืบเข้าหากัน แต่ก็ทำอะไรกันได้ไม่มาก ซึ่งหลังจากโจมตีกันอยู่ 5 เดือน จนถึงเดือนธันวาคมพอดีเนี่ยเยอรมันก็ได้จุดเทียนแล้วก็ร้องเพลง Silent Night หรือเพลงสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าในคืนคริสต์มาสอีฟคราวนี้เมื่อทหารอังกฤษได้เห็นแสงไฟแล้วก็เสียงร้องเนี่ยก็เลยร้องเพลงตาม และเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นในวันที่ 25 ธันวาคม ทหารเยอรมันเนี่ยก็ได้ลอดผ่านแนวรั้วลวดหนามเข้าไปทักทายทหารอังกฤษว่า Merry Christmas นั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพท่ามกลางสงคราม หรือพักรบในวันคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ได้แลกเปลี่ยนอาหาร ขนมเหล้าแล้วก็บุหรี่ จนถึงขั้นแบ่งทีมเตะฟุตบอลกันด้วย สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าฤดูกาลหน้าอาร์เซนอลแชมป์ชัวร์คร